สวัสดีครับทุกๆท่านวันนี้ก็มาพบกับสัญชัยเจ้าเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการทำ DDNS กับ Forward Port นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ไปที่เว็บ noip นะครับ .com แล้วก็หลังจากนั้นก็ add host name นะครับ ค่อยๆทำนะครับทีละขั้นตอน หลังจากนั้นตรงนี้เราก็เลือกเป็น ddns.net นะครับ ก็คือเป็นเครือของ noip เนี่ยแหละครับ แล้วก็ตั้ง hostname ที่ต้องการนะครับ ที่ท่านต้องการ หลังจากนั้นก็ add hostname ปุ๊บ ผม add เสร็จแล้วผมก็จะได้มานี่นะครับ ผมตั้งเป็น 914.ddns.net นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่เราเตอร์ครับ HG630 เวอร์ชัน2นะครับ เป็นของ 3BB นะครับ <coughs> นี่นะครับ เป็น 4 พอร์ต LAN 1 พอร์ต WAN นะครับ แล้วก็เป็น VDSL นะครับ หลังจากนั้นเราก็ล็อกอินเข้าตัวเราเตอร์ได้เลย <coughs> ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็อันดับแรกเลยเราไปที่ตัวนี้นะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็มาที่ Network Security นะครับ ตัว Firewall Level เนี่ย ให้เรา disable นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่โค้ดปุ๊บ แล้วก็เซฟนะครับ ครับตามนี้เลยนะครับ โอเค ต่อมาเราก็ไปที่สักครู่นะครับ ขอดูหน่อยมาที่นี่ครับ Internet Service นะครับ หลังจากนั้นในหัวข้อที่เขียนว่า Dynamic DNS นะครับ DDNS แล้วก็ติ๊ก Enable นะครับ มันก็จะขึ้นให้เราใส่นะครับ เราก็เลือกเป็น No IP ปุ๊บ Host name ก็เอามาจากนี่นะครับ มาจากตรงนี้ host name นะครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ย host name เอานี่มานะครับ ครับ เอามาแค่หัวครับ ไม่ต้องเอา DNS มาใส่ข้างล่างนะครับ นี่ ddns.net นะครับ แล้วก็ username ของท่าน password ของท่าน แล้วก็โค้ดทดสอบนะครับ แล้วก็เซฟปุ๊บ หลังจากนั้น status มันจะ synchronize ถ้ายังไม่ synchronize ถ้ามันเป็น unsynchronize ต้องรอก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีเราเพิ่งสร้างตัว host เนี่ย มันยังไม่ออนไลน์ประมาณนั้นนะครับ มันยังไม่เชื่อมโยงประมาณนั้น ผมก็พอเรา create เราสร้าง host name ของเรา DDNS แล้วเรียบร้อยปุ๊บ เราก็ลองมา test ping ดูว่าเจอเปล่าอ๋อผมเจอ โอเค ถ้าเจอก็โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปดูที่ forwarding อันนี้เราจะมาทำ forwarding ต่อ เราก็มาที่ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูเลย จะอธิบายยังไงดี ตัวเนี้ย VDSL เนี่ยให้เลือกเป็นตัวนี้นะครับ VID นะครับ ดูจากไหน ดูจากไหนนะครับ ดูจากนี่นะครับ ในส่วนของ Internet Setting นะครับ VDSL เราใช้ตัวนี้นะ เห็นปะอันนี้มันไม่ใช่ตัว VID ใช่ปะนี่ตัวนี้ เห็นไหมนี่ VID ตัวนี้ Connect VDSL นะครับ อ่ะ มาต่อ forwarding โอเค โอเค port mapping นะครับ โอเค อันนี้เราก็เลือกเป็น VID TCP และ UDP ผมเลือกทั้งสองอย่างเลย แล้วก็ remote host เนี่ย ผมไม่ระบุก็คือว่าฝั่งที่จะ remote เข้ามา ผมไม่รู้ ไม่ต้องระบุ ส่วน external port start เนี่ย <coughs> มันสามารถเอาข้อยกเว้นก่อน ข้อยกเว้นคือผมลองทดสอบดูแล้ว พอร์ต 80 พอร์ต 8080 เนี่ยจะไม่สามารถไปแตะได้เลย พอแตะปุ๊บมันจะขึ้นว่าแบบพอร์ตผิดพอร์ตผิดอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งโหลำบากมาก ผมก็ลองตั้งพอร์ต 81 อ่ะ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยได้ 81 ได้ คือตรงเนี้ยมันจะได้ range ของมันคือ 0 ถึง 255 ก็คือ 256 พอร์ตนะครับ ได้แค่นี้ ผมก็ตั้งผมเอาพอร์ตเดียว 81 อ่ะ ทดสอบดู <coughs> ส่วน internal host นี่ก็เป็น IP ที่เราอยากให้มันมา เช่น IP ของพวกกล้อง IP camera อะไรเงี้ย แต่ผมจะตั้งเป็นของ IP ของเราเตอร์แล้วกันนะครับ ส่วนพอร์ตของ internal port ก็คือพอร์ต 80 พอร์ตเว็บไซต์อย่างเงี้ย ให้เข้าไปเว็บไซต์ ผมจะไปดูเว็บไซต์ mapping name นี่ตั้งอะไรก็ได้ เช่น ผมจะบอกว่า อ๋อ เนี่ยมันคือเราเตอร์นะ ผมก็เขียนอ่ะเราเตอร์ แล้วก็โค้ดทดสอบ ครับ หลังจากนั้นเราก็เซฟครับปุ๊บ พอเสร็จแล้วปุ๊บ แล้วก็มาลองเข้าเว็บชื่อว่า youcanseeme.org นะครับ มันจะเป็นเว็บเอาไว้เช็คพอร์ตนะครับ ผมลองไปเช็คพอร์ตนะครับพอร์ต 80 เอาเมื่อกี้ผมตั้ง 81 ลืมไป 80 ไม่ได้ ผมลองแล้ว ผมตั้ง 81 ปุ๊บ เช็คพอร์ต ปั๊บ เห็นไหมครับ มันจะได้ เนี่ยแค่นี้แหละครับ ง่ายมาก นี่คือการ forward port นะครับ อันนี้ 80 80 ผมลองไม่ได้นะครับ 81 ได้ โอเคครับ ครับ เพียงแค่นี้คุณก็สามารถ forward port ผ่าน DNS ก็ได้เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวมาทดสอบกันอีกแบบหนึ่งดีกว่า เราไปหาพวกเว็บ proxy นะครับ เว็บ proxy เรามาทดสอบกันเลยว่าข้างนอกมันจะเข้ามาได้จริงหรือเปล่า บางทีอยู่ใน network เดียวกันมันอาจจะ NAT มาให้แบบเป็น local ก็ได้ local IP ลองนะครับ มีเว็บไหนบ้าง ลองหลาย ๆ เว็บเลย โอเค ผมก็เป็น hostname ของผมเนี่ยเอาผมลองอันนี้ปุ๊บ นี่นะครับ 914.dns.net port 81 ที่ผมทำไว้ ดูดิมันจะมาหาเราเตอร์ที่ผมตั้งไว้ไหม ผมลองหลาย ๆ เว็บเลย ลองดูนะ surf เอาหลาย ๆ เว็บเลย อันนี้มันไม่เจอนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ย ผ่าน proxy นะครับ เนี่ยเจอเลยเห็นไหมครับ นี่อันนี้ก็เจอเห็นไหมครับ เนี่ยผ่าน proxy มาเจอ แต่อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าผมเหมือนแบบข้ามไปข้างนอกนอกประเทศแล้วก็เข้ามาในประเทศอะไรเงี้ยครับ เพื่อทดสอบเนี่ยครับ เรียบร้อยครับ ถูกต้อง โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ